ช่างก็รับปัก เราก็จะไปให้ช่างเขาปักก่อน ไปหาร้านที่เขา รับปักเสื้อก่อน เพราะว่าเดี๋ยว มันจะแน่นคิวมันจะยาว ก็จะประมาณนี้เลยเนาะใครเข้าใครออก <laughs> ยายการไม่เห็นนะคะเนาะ อ๋อคุณวรรณาว่องไวสวัสดีค่ะ นะฮ่าฮ่าอยู่บ่ได้จ้าที่วัดเลยวันนี้ ไม่ไปสร้างกุศลเลย อยู่แต่บ้านเนาะ ไหมคะเออ ใช่ใช่ค่ะไม่เห็นเลยโอ้คุณชวีวันไม่เห็นคุณรัตนาต้องไปกดติดตามกันมั้งถึงไม่เห็นยายการคนไม่เห็นคอมเมนต์ยังค่ะอ้าว มันเป็นอะไรขาดเท่าไหร่อ่ะ ทำไมเมื่อวานนี้คนก็เยอะอยู่นี่นะน้องสมศรีสวัสดีอ้ายเนาะสวัสดีอ้ายสมชายเนาะ คืนนี้พบปะกันเหมือนเดิมนะคะน้องสมศรี ที่ห้องคุณอเนาะแต่บ้านนี้แหละโอ้ยร้อนมากร้อนไงนะบ้านเพื่อนๆร้อนเหมือนที่นี่ไหมคะ ร้อนก็อดทนค่ะขออย่างเดียวใจเราร่มๆก็พอในสารคามน่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณอสวัสดีแม่บรรลานะคะเนาะ ยายการไม่เห็นดวงตาแล้วก็ไม่เห็นโปรไฟล์เนาะแต่ก็เห็นคอมเมนต์ เรียนเสริมสวยยามจน ฉันทน ขับสิบล้อตอบกลับ ผมมันแข็งตอบกลับคนหน้าหมี <laughs> แม่มาเลยส่งโอ้ย แต่แม่พอดีเลยจ้าว่าจันว่าโอ้สวัสดีค่ะแม่บรรลาเนาะขอบคุณนะคะอุ้ยนั่งเป่าอยู่ใต้ ลงไปพูดแล้วไปหมดเราถ้าเราไปถนนมิตรภาพเนาะอุ้ยการคุยเพลินไม่ได้30วิแล้วเหรออุ้ยมันเลยมา5 นาทีแล้วไม่หมดเนาะ ฉันอุตส่าห์ห่วงแกว่าจะ <laughs> อ๋อก็น่ามีบอกรัตนา หัวเราะฮ่าฮ่าว่าสันรัตนาใจเราอย่าร้อน ไม่ร้อนตามอากาศนะคะ ดูทรงผมในการก่อน <laughs> สวัสดีค่ะอุ้ยแมง <laughs> ร้องเพลงจบไปหนึ่งเพลงแล้วเพื่อนเพิ่งเข้ามาสวัสดีค่ะคุณเอกสวัสดีคุณแม่มะลิเส้นมิตรภาพกลับบ้านนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวแม่ขับรถก่อนเด้อมาตลาดนัดจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแม่วันบล็อกแล้วลบทิ้งแล้วจะไปหาตรงไหนล่ะ <laughs> โอ้ยไอการก็หัวเราะเส้นตื้นนะไอการเส้นตื้นนะบอกก่อนนะไหลไปแล้วเนาะไหลลื่นๆเลยก็เรียกว่าไหลลื่นๆอุ้ยทำไมคอมเมนต์มันไหลเร็วจังเลยมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณกำลังใจนะคะสวัสดีคุณวิไลวันนะคะแม่มะลิสวัสดีคุณวิไลวันนะคะคุณวิไลวันตอบกับ สวัสดีคุณไลบุ๋งไหวเปล่านะ รัตนาโสก็จะประมาณนี้เลยเนาะใครเข้าใครออก <laughs> ยายการไม่เห็นนะคะเนาะ อ๋อคุณวรรณาว่องไวสวัสดีค่ะ นะ ฮ่าอยู่บ่ได้จ้าคนนะ หลายๆคนที่เห็นอยู่นะ ยินดีด้วยนะคะถ้าตั้งค่าแล้วสวัสดีจ้ายายการหน้ามนคนสวย <laughs> ฉันอุตส่าห์ห่วงแก ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงขอบคุณมากค่ะ <laughs> วัน ไม่มีวันไหนจะได้ลาได้พักได้ผ่อน แต่แค่ว่าทำตรงนี้คือจะบอกว่าไงอะ ทำน้อยกว่า นะขี้มูกมันก็ไหลออกเจ้าของห้องรับยาด่วนเจ้าของกี่เม็ด <laughs> แม่วันลามั่นสงเนินสวัสดีค่ะแม่สงการเอ้ยกำลังใจให้กันและกันเสมอคนอเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะพอเปิดบ้านไลฟ์ก็ได้คุยได้ทักทายเพื่อนๆเนาะก็ได้มีความสุขอย่างสัตว์หวานเป็นนี่ยัง <laughs> สวัสดีค่ะ คุณอสวัสดีค่ะคุณวิไลวันลื่นๆไปแล้วไหลไปแล้ว <laughs> สวัสดีใครก็นี่แหละว่าสันว่า เสียงทองน้ำใจงามบอกนั่งเป่าอยู่นี่แหละ โอ้วันนี้การมีความสุขนะรู้สึกมีความสุขมากมายเลยเนาะ หนูมาก็เป็นวันเลยนะถ้าไปหาหมอ เวลาการเปิดบ้านก็อบอุ่นเวลาเพื่อนมาให้กำลังใจกันก็มีความสุขเนาะใจฟูอยากจะสู้ต่ออยากจะคอนเทนต์ไม่มีลงกินตำบักหุ่งลงไปแล้วคุณแม่วลาสอบกับคุณเสียงทองน้ำใจงามสวัสดีค่ะแม่วลาสมศรีโยธานะคะเนาะสมศรีโยธาก็สวัสดีค่ะแม่วลาช่อง8หรือช่อง19 <laughs> เนาะโอ้ยคอนเทนต์ก็ไม่มีลงที่ Facebook ยายการขอยืนยันตัวตนนะคะ ช่องสงกรานต์แถวค่ะทำงานอยู่ค่ะเนาะ กันไปไม่เห็นแม่วันลาเลยเอาอีกแล้วรัตนาโสกีไม่เห็นแม่วันลาอีกแล้วไม่เห็นแม่วันลาเลยจ้าเนาะปล่อย18จ้า <laughs> มิ้นนะคะขายแตงไทยอยู่ค่ะไม่เป็นไรแม่มะลินั่นคนกรุงเทพจ้าวสันว่าฉันคนกรุงเทพจ้าอ๋อไปทำงานนี่วสันว่าเรียกนี่คือเสียงเอกลักษณ์ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้เสียงเอกลักษณ์ของฉันเด้อจะบอกให้ เขาจะว่าแก ยาหมด <laughs> วัน ไม่มีวันไหนจะได้ลาได้พักได้ผ่อน แต่แค่ว่าทำตรงนี้คือจะบอกว่าไงอะ ทำน้อยกว่า 8ช่อง8หรือช่อง19 เนาะโอ้ยคอนเทนต์ก็ไม่มีลงพี่สมจิตนะคะสวัสดีน้องสมจิตนะคุณรัตนาเนาะ รัตนาสวัสดี คุณวิชยุทธสวัสดีคุณวิไลวันนะคะให้ความสุข ใครจะรำคาญในการก็ไม่เกี่ยวไม่สนแล้วในการเล่นเล่นให้มีความสุขค่ะแม่วันลาคืนนี้ไปห้องรัตนาโสกีนะ สวนแม่พอดีเลยจ้าว่าจันว่าโอ้สวัสดีค่ะแม่วันลาเนาะขอบคุณนะคะอุ้ยนั่งเป่าอยู่ก็ไม่เคยลานะคะไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อน ทำทุกวันค่ะ เนาะ ทำทุกวันสวัสดีค่ะ เย็บให้หลานไปปักให้หลาน ขอเลื่อยไป <laughs> ภาคเพียรหาเงินมาให้ ยาม แฟนเรียนจบออกมา ฉันจะขุดบ่อเลี้ยง รัตนาโสกีสวัสดีสมศรีโยธานะคะเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะคุณออบอกขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ไปช่วยนะคะคืนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะก็เอาเส้นมิตรภาพนั่นแหละมิตรภาพมันไปได้หลายที่ มันกลับไปบ้านฉันก็ได้เด้อมิตรภาพนะมันกลับไปเอา ไอ้ ครีมนวดครีมนวดใส่อยู่ มันก็ <laughs> โอ้ยเขาจะว่าแกเนาะ มันต่างกันไหมแกว่าสันว่า มันต่างนะตลาดนัดก็คือตลาดนัดคนพุ้นป้านแต่หมอน่ะต้องไปนั่งเฝ้าทรงผมเจ้าของห้องสุดสุดเลยวันนี้ว่าสันว่าสวัสดีคุณอใช่ทรงผมเจ้าของห้องสุดๆเลยมีหลายทรงนะวันนี้ยังเอางัดออกมาเนาะเห็นโปรไฟล์ก็ประมาณนี้เลยเนาะใครอยู่ ใครเข้ามากันไม่เห็นโปรไฟล์นะยังไม่ถึงขาดเยอะไหมล่ะไหมคะ ใช่ใช่ค่ะไม่เห็นเลยโอ้คุณชวีวันไม่เห็นคุณรัตนาต้องไปกดติดตามกันมั้งถึงไม่เห็นยายการจะล่าช้าเนาะ คือเราจะเอาไปให้ช่างเขาปัก ก่อนไง พลังบัวค่ะคุณไรบุงหวายเนาะน้องไรบุงหวายสวัสดีค่ะพี่สงกรานต์สวัสดีค่ะทรงผมสวยคุณ <laughs> ไหลไปแล้วเฟซเก่าก็ยังอยู่ เข้าไปหลังบ้านเห็นอยู่เข้าไปตรงแว่นตาเห็นอยู่ รัตนาโสกีขึ้นอยู่ เราก็ให้กำลังใจเธอ6 โมงเหมือนเดิมนะคะเนาะ เธอก็ไม่ถึงเมื่อวานเพื่อนอยู่ครบ2 ชั่วโมงเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่คอยให้การสนับสนุนกันเรื่อยมาเนาะช่องเล็กๆสงกรานต์เขียวผาบก็ยังทำงาน ทำทุกคนไม่เห็นคอมเมนต์ยังค่ะอ้าว มันเป็นอะไรขาดเท่าไหร่อ่ะ ทำไมเมื่อวานนี้คนก็เยอะอยู่นี่นะ พูดภาษาโคราชได้บ้านเองได้เด้อไม่ใช่พูดไม่ได้เด้อ แกมจะเอาทรงไหนมาใส่อีกเนี่ยทรงผมใหม่อีกแล้วคุณวิชยศบอก อาจารย์เอกบอกทรงผมใหม่อีกแล้ว เปลี่ยนทุกวันเลยทรงถ่ายชื่อเขาอ่านยายการก็ไม่เห็นเขาเลยก็งงแต่ก็ไม่ถามเขาหรอกเพราะว่าเห็นหลายๆคนก็เป็น ไม่ถามเขาหรอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นหลังไลฟ์อยู่เพราะว่ายังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึงเนาะสวัสดีค่ะคุณชวีวันเนาะมาใน รัตนาโสกีก็สวัสดีคุณวิไลวันนะคะ มันไปแล้ว อบอุ่นค่ะอบอุ่นขอบคุณค่ะยาวไปยาวไปสมศรีรอบห้องนะคะสมศรีช่างก็รับปัก เราก็จะ